สวัสดีครับผมพบกับผมโปรตุเกสงานสวนคือเก่าครับผมมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักมาหาเห็ดก็สิพามาหาเห็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามกุมภานะครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม พาพี่น้องเฮามาหาเห็ดเนาะผู้ใดมักหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็มาประพาสป่านะพี่น้องเนาะทำนองว่ามาประพาสป่า <laughs> อยู่ซื่อๆก็ บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องเฮามาหาเห็ดครับผม มาฮอดกะพ้อเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย บ่นึกบ่ฝันเลยพี่น้องว่ามันสิเกิดเห็ดพี่น้องนี่ครับ นี่พี่น้อง มีเห็ดอีหลีเด้พี่น้อง เห็นไหม เห็ดน้ำหมากเห็ดแดงเฮานี่ไหมพี่น้อง โอ้ยมีเสยพี่น้องออกเสยเด้พี่น้องเนาะ ครับผมดอกงามๆเลยพี่น้องนี่ เดือนกุมภาเด้พี่น้องเห็ดหน้าแล้งพี่น้องออกเสย นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องเขามาหาเห็ดครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ บ้านใดจักดอกอยู่มาหอดกะ ถุงเป้าพี่น้อง มาหาเห็ดครับผม ได้แล้วดอกหนึงครับนี่พี่น้อง ครับผม ไปเฮาไปหากันต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้วครับผม นี่ครับ ออกเสยพี่น้อง อย่าว่าเด้อพี่น้องเดือนกุมภานี่ครับ มื้อนี้วันที่สามกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเฮ็ดออกเสย <laughs> โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอาครับเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาพี่น้อง ออกเสย นี่ครับ ดอกงามๆพี่น้อง ได้มาอีกหนึ่งดอกครับผม นี่อีกครับใส่เข้าไปเป็นสองดอกพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราหากันต่อนะพี่น้องเนาะนี่ครับ หากันต่อ ปูนป่าเห็ดเขากว้างขวางพี่น้อง ไปทางใด พ้อคือเก่าครับพี่น้อง ว่ามันบ่พ้อออกคือเก่าพี่น้องเห็ดครับผมไปกันต่อ พ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้วนี่ครับผม ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับเนี่ย ดอกงามๆเลยพี่น้อง อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อวานบ่ออก มันลากออกเลยพี่น้องเห็ดน้ำค้างเห็ดน้ำหมอกพี่น้องนี่ ครับผม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายกันให้เบิ่งเลยครับมันออกอีหลีพี่น้องมาอีกแล้วครับผมมันมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง เห็ดครับดอกงามๆพี่น้องนี่ ป่าเห็ดเฮาพี่น้อง ป่าเห็ดประเทศโปรตุเกส อยู่ป่าใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มันโล่งๆสิละป่าใช่ไหม มันคือป่าบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ป่าปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม หากันไปเบิ่งกันไปนะพี่น้องเนาะ พอได้แกงอยู่เนาะพี่น้องเนาะได้อีกแล้วดอกนึงครับ เอาพี่น้องพ้อฮอตเห็ดเผิงพี่น้องอุ้ยนี่พอแล้วพี่น้องพอแล้ว พ้อฮอตเห็ดเผิงพี่น้อง เนี่ย เห็ดเผิงก็ออกพี่น้อง ข่อยว่ามันสิบ่ออกมันออกเสยพี่น้องนี่ เห็ดเผิงไหม โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้องนี่ เห็ดเผิงเลยครับพี่น้อง ดอกงามๆเลย จากหนึ่งเป็นสองแล้วเด้อพี่น้องนี่ จากสองเป็นสามสามเป็นสี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันๆครับพี่น้อง หากินมื้อนี้ก็พอ พอสิได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องอืมครับผม อย่าว่าบ่มีเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ พ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้วดอกดินพี่น้องดอกดิน เนี่ยพี่น้อง โอ้พี่น้อง ดอกดินเลยพี่น้องนี่นี่ โอ้ นี่ครับ โอ้อย่างจังพี่น้องดอกดินเลย งามๆเลยพี่น้อง โอ้ ออกคักเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้วสองดอกครับงามๆเลยพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งปาดออกเลี้ยงดอกเลยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องโอ้สามดอกงามๆเลยพี่น้อง จัดไปแจ่มๆพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ก่อน เนี่ยเอา อย่างแจ่มเลยพี่น้อง หนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องนี่ อย่าเบาบับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก ดอกงามๆเลยพี่น้อง เนี่ย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งดอกนี้กันเอ้ยนี่พี่น้องนี่ เนี่ยครับผม งามๆเลยพี่น้อง สามดอกนี่นี่ครับพี่น้องสามดอก อ่าดูพี่น้องพ้อดอกดินพี่น้องอุ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่พ้อดอกดินเลยพี่น้อง เบิ่งอุ้ยดอกจุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้งามๆเลยพี่น้อง เห็ดเดือนกุมภาได้พี่น้องเด้อ วันที่สามกุมภาครับผม นี่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยโอ้ หลังจากฝนตกติดต่อกันมาได้สองอาทิตย์พี่น้อง แต่ว่าอาทิตย์นี้บ่ตกผมเลยมาส่องเบิ่งนะ ออกบ่เห็นว่าสันออกอีหลีพี่น้อง ป้าด สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ ได้อีกดอกหนึ่งมันๆนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปพี่น้องเห็นบ่ ดอกหนึ่งเป็นสองดอกสองเป็นสี่แล้วเด้บาทนี้เริ่มหลายแล้วเด้พี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง ป้าดโถพี่น้องโอโยอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นเห็ดบ่พี่น้องนี่ เป็นอูยุอะญะอยู่พี่พี่น้อง เบิ่ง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  ผมก็บ่กล้าอันจกปานใดเด้พี่น้อง บ่แม่นแนวปานใดเด้นี่ เคลียร์เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งปรากฏว่าเป็นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ดอกแจ่มๆเลยพี่น้องออกซ้อนกันสองดอก อย่าเว้าบาป นี่พี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยพี่น้อง สองดอกพี่น้องนี่ดอกแรกเลย พูดอ่ะดังขั้วเลย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเงาเบิ่งหากโอ้ย เห็ดเดือนกุมภาอย่างมาดอกใหญ่ดอกเปียเลยพี่น้อง ปาด หนึ่งดอกเลยพี่น้องเด้อนี่ดอกแรก ดอกที่สองนี่พี่น้อง สองดอกดอกนี่ก็ดอกจีมอุ่นดังขวักเลย เบิ่งพี่น้อง เอ้ย อย่างงามเลยพี่น้อง สองดอกจัดไป งามๆ พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วอยู่ใต้กอไม้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ใต้กอไม้ นี่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่อุ้ยหัวดอกอย่างงามเลยพี่น้อง เบิ่งออกเบิ่งเอ้ย เบิ่งครับดอกใหญ่อยู่ใต้กอ ปั๊บปวดดังควกเลยพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง จัดไปอีกหนึ่งดอกครับพี่น้องอยู่ในใต้ อันพุ่มไม้พี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลีวะ ปาดพี่น้องเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ปื๊ดโถอย่างจังเลยพี่น้องดอกนี่ ตั้งเธอเลยพี่น้อง <laughs> เห็ดน้ำหมากเห็ดแดงพี่น้อง ปาดโถ ดอกคักดอกแน่เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เห็ดเลยพี่น้อง <laughs> จิกสีบานเนื้อใดนะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ครับ ฟังเสียงฟังเสียง ควกโอ้ยพูดอะ โอ้ ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องจัดไป พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วนี่ครับ ออกแง่กันอยู่ปะเนี่ย เนี่ยพี่น้อง อย่าเว้าบาป โอ้ดอกนึงมันแก่แล้วพี่น้อง มีอีกดอกเดียวนี่ เบิ่งขามันพี่น้อง เป็นได ควกครับโอ้โหสุดยอดอีหลีพี่น้อง จัดไปจัดไปอีกดอกหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิว่ามาฮอดป่าเห็ดแล้วคือบ่ได้เห็นป่าเห็ดสิว่าอีกละ เป็นจั่งใดป่าเห็ดถ่ายให้เบิ่งแหน่เนาะนี่ครับถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป่าเห็ด ประเทศโปรตุเกสเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิว่ามาฮอดป่าเห็ดแล้วคือบ่ถ่ายให้เบิ่งก็สิว่าอีกละ มาหาเห็ดก็ต้องถ่ายป่าเห็ดให้เพิ่นเบิ่งนำพี่น้องเนาะ ครับผม โอ้มื้อนี้ก็เห็ดออกหลายเด้พี่น้องเนาะ ครับผมเดี๋ยวสิพาหากันไปเรื่อยๆพี่น้องว่าหันนี่ก็โอ้ยเผามีแต่ดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ไปกันต่อเลยพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้วครับโอ้ยมานี่ลีพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับเป็นดอกงามๆเลยมันๆพี่น้อง เบิ่งฟังเสียง โอ้ยดังควัก หักขาดแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยังได้คือเก่าครับผม หากันต่อ ป้าเถอะพี่น้องเห็ดคือออกเลี้ยงดอกครับพี่น้องพี่น้อง หนึ่งดอกพี่น้อง นี่หนึ่งดอกเด้อ ดอกที่สองพี่น้อง ดอกที่สาม มีสามดอกพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อน หนึ่งดอกดังควัก ดอกที่สองดอกว่าใหญ่พี่น้องดอกนี้ดอกน้อย กับดังแก๊บ ดอกที่สอง นี่ดอกที่สามพี่น้อง ดอกนี้ทรงเถา ทรงเถาติมันบ่เถาดิพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งคือทรงเถาซื่อๆนี่พี่น้อง เป็นได แน่นบ่ครับดังกึกเลย อย่างจัง เป็นไดพี่น้องเป็นไดผลงานผลงานโอ้โห เห็ดเดือนกุมภาบ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวได้นี่พี่น้อง <laughs> เอาละครับผม เริ่มหลายแล้วไปกันต่อ ออกแบบซ่อนพี่น้อง ลักซ่อนลักซ่อนพี่น้องโอ้ออกแบบซ่อนเลยพี่น้องเบิ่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 งเห็ดน้ำหมากเห็ดแดงมันเฮา ครับผมออกแบบซ่อนเลย <laughs> สุดยอดอีหลีพี่น้อง เอาอึกอึก อึก โอ้โห อุ้ย ดอกใหญ่อ่อนซ้อนเด้พี่น้อง อยากให้พี่น้องเขาได้มาเก็บน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ครับดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ไปจัดไปอีกสองดอกพี่น้อง มันแม่นเห็ดบ่พี่น้องลักษณะนี้ เอ๊ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง แม่นบ่เนาะเห็ดนะ โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง <laughs> ลักษณะมันเป็นอุยุเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันออก นี่ครับพี่น้อง ลักษณะมันเป็นอุยุ ระวังอย่างเดียวพี่น้อง ขี้เข็บแมงงอด อย่าไปเฮ็ดคือผมเด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้อง ผมก็เลยเอาแบบลักษณะนี้เลยนี่ครับ เอาเบิ่งขี้เข็บแมงงอดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า ไอ้เห็นเห็ดงามเห็ดอันนี้จับได้จับเอานะพี่น้องเนาะระวังเด้อขี้เข็บแมงงอดพี่น้อง นี่ครับ ดอกงาม ฟังเสียง ปวดอ่ะขวักเลยพี่น้อง เป็นไดดอกงามๆพี่น้อง จัดไปอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง งามๆเลย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วพ่อเห็ดเพิงเลยพี่น้องนี่แม่ ฟาดฟุกเดี๋ยวพี่น้อง เห็ดเพิงเห็ดเพิงดอกงามๆพี่น้อง เพิงเห็ดเพิง จัดไปอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง แม่นเห็ดบ่นี่พี่น้อง แม่นคือบ่แม่น ก็เป็นอุญุ โอ้ มันหลอก <laughs> มันหลอกพี่น้อง บ่แม่นครับพลาดเลยงานนี้ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องดอกจูมดอกจีมันพี่น้องนี่ เป็นไดครับ แอบ ดังกึดเลยพี่น้อง กึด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  งามงามเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งผลงานเบิ่งผลงานพี่น้องเบิ่งผลงาน ปาดพุ่นนะพี่น้องได้แกงบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกกระใหญ่พร้อมเอ้ย สุดๆเลยพี่น้อง เห็ดหน้าแล้งพี่น้องบ่น่าเสีย หลังจากที่ฝนตกสองอาทิตย์พี่น้อง เกิดเสย เงืดคือกันเลยพี่น้อง เห็ดเดือนกุมภา โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ มาผู้เดียวเด้พี่น้องมื้อนี้ นี่แหละป่าเห็ดพี่น้อง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง มื้อนี้วันที่สามเด้อพี่น้องเด้อสามกุมภา พาพี่น้องเขามาหาเห็ดมาประพาสป่าพี่น้อง บ่เป็นแต่อยู่เนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินไปพี่น้อง ได้แกงบางไงแล้วเด้นี่ยังบ่ทันพออยู่เอาอีกจักหน่อยกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม จัดไป พ้อดอกกีกีอีกดอกนึงแหละพี่น้องนี่ กับ นี่ดอกจีมันพี่น้อง พ้ออีกดอกหนึ่ง อุญุอินิอุญุอินิแมนบ่นี่พี่น้องแมนบ่ มันแมนบ่พี่น้องมันแมนบ่ โอ้มันเน่าแล้ว <laughs> อันนี้เดี๋ยวสันแมนบ่สัน อันนี้เดี๋ยวแมนบ่โอ้แมนอีหลี <laughs> โอ้ปุ่นเบิ่งพี่น้อง ออกมาจากดิน หม่นดินออกมาเลยพี่น้อง หม่นดินออกมาเลย เอาฟังเสียงฟังเสียงควัก โอ้ย โอ้โหดอกงามๆเลยพี่น้อง จัดไปจัดไป งามๆโอ้โอ้อันนี้แมนบ่นี่อันนี้แมนบ่พี่น้องแมนบ่อันนี้ใส่ละใส่ละเบิ่งกัน โอ้นี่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  โอ้นี่ก็แมนคือกันพี่น้อง โอ้มันเถาแล้ว เบิ่งมดเบิ่งแมงกินพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่ขาวๆหนอนกินได้นั่นพี่น้องเห็นบ่ ขาวๆเห็นบ่หนอนไต่ยังๆๆ เป็นหนอนเป็นมดเป็นแมงกินได้เขาก็กินได้พี่น้องอันนี้ ครับผม ให้พี่น้องเขาเบิ่งซิดอกครับผม ไปกันต่อ อันนี้แมนบ่นี่ โอ้นี่แมนอีหลีพี่น้องนี่ โอ้ยเนาะดอกดินพี่น้องงามๆ จัดไปอีกหนึ่งดอก ตรงนี้แมนบ่พี่น้อง โอ้แมนอยู่แมนอยู่ แต่ว่ามันคือทรงสีเทาพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แม่นใส่ได้อยู่บ่ฮึ เบิ่งก่อน โอ้ยใส่บ่ได้แล้วพี่น้องเปื่อยแล้ว นี่ครับมันเปื่อย จับมือสีเปื่อยคามือเลย ถือว่าพลาดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเห็ดบ่นี่พี่น้องโอ้ยเนาะเบิ่งกัน โอ้แม่นเสยพี่น้อง แม่นเสยดอกดินพี่น้อง นี่ ออกโอ้มีหอดลูกมันนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ลูกมันพี่น้อง เบาเนาะเอาแต่ดอกใหญ่เนาะ ดอกตูมมันนี่พี่น้องนี่ งามๆเลยพี่น้อง อ่าฟังเสียงขวกเลยพี่น้อง งามๆเลยครับพี่น้อง เห็ดหนังงัวพี่น้อง จัดไป หนึ่งดอก เว้าเลี้ยงเห็ดนี่มันออกค่ะมันได้ออกนี่มันออกเป็นหมู่เด้พี่น้อง ผมก็บ่อันนี้ปานใดดอกแต่ว่า ลองเบิ่งแน่แน่เนี่ยเห็นบ่ มันออกเป็นหมู่เด้พี่น้องนี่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  นี่พี่น้อง มันออกเป็นหมู่ออกแบบ เบิ่งมันหลีคนปาดพี่น้องป่ะ ป่ะ โอ้ จุ่มกันอยู่พี่น้อง สามดอก เบิ่งดอกนี่โอ้ยดอกนี่จะมาเน่า เห็นไหมพี่น้องเน่าแล้วนี่ แต่ว่าตัวนี้ตัวตัวคู่กันนี่ยังได้อยู่นี่ โอ้ยหักไหม โอ้ อึโอ้ยดังขวกเลยพี่น้อง ขวกเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งหอยแมงกินนี่พี่น้อง โอ้ยพูดอ่ะ ปาดมันเน่าตัวพี่น้อง เห็นไหม มันเน่าครับพี่น้อง โอ้ยแต่ว่าขามันงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันที่เอาก็เอาได้อยู่ดิพี่น้อง แต่ว่านี่ มันเน่าพี่น้อง คันที่เอาก็ได้อยู่แต่ว่าโอ้ยเนาะเสียดายเนาะ แต่ว่าตัวนี้ใส่ได้อยู่นี่ เนี่ย ตัวนี้ใส่ได้อยู่ครับพี่น้อง เอาเก็บตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ตัวนี้ใส่ได้อยู่ครับผมแต่ว่าแมงกินจังหน่อยก็บ่เป็นหยัง ใส่ได้อยู่ครับไปกันต่อ โอ้ย หลอดสายตาไปได้ยังดีเนาะพี่น้องดอกนี่ <laughs> เหลียวบ่เห็นไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ย ดอกบักใหญ่เลย เอา อู้ยดังควักเลยพี่น้อง เบิ่งมดเบิ่งแมงกินพี่น้อง เห็นบ่ บึนบึนอยู่ นี่ครับมันกินได้พี่น้อง เสียผมนี่ งามๆเลยพี่น้องดอกใหญ่ๆหลอดสายตาจัดไปหนึ่งแต้ม ครับผมบ่เสียก็ต้องเชื่อนะพี่น้องเนาะ เห็ดออกเดือนกุมภาพันธ์นะพี่น้อง หน้าแล้งนะพี่น้องเนาะ โอ้ยผมก็เงือดคือกันแหละพี่น้อง ว่าจิมาลองหาเบิ่งหาเก็บเบิ่ง สิได้บ่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้เป็นแกงบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ได้เกือบครึ่งถุงเลยพี่น้อง แกงบักใหญ่เลยพี่น้อง ถุงนี้บ่แม่นน้อยเลยพี่น้อง แกงบักใหญ่เลย สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ยจังใดกะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับหางเทียมันมาออกอีกก็สิมาหาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ